สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับรายการสปาไทยไทย รายการที่ส่งเสริมให้คุณกลายเป็นผู้ประกอบการร้านสปาได้อย่างมืออาชีพค่ะ ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาคลายเครียดให้กับคุณผู้ชม โดยคุณผู้ชมนะคะจะต้องเตรียมตัวเองนิดนึงค่ะ อาจจะเป็นตัวคุณผู้ชมเองก็ได้นะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ หาต้นแบบหรือว่าแบบให้กับคุณผู้ชม1คนค่ะ เพื่อที่ว่าคุณผู้ชมจะได้หัดแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา วันนี้จะเป็นการเปิดตำราเรื่องของการคลายเครียดด้วยการคลายเส้นนั่นเองเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความเมื่อยล้า เรื่องของเส้นตึงค่ะ วันนี้คุณผู้ชมจะเป็นหนึ่งคนนะคะ ที่ช่วยคลายเส้นให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ได้ หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองได้เหมือนกัน เป็นวิชาความรู้ที่จะติดตัวคุณผู้ชมไปตลอดกาลเลยล่ะค่ะ และแน่นอนวิทยากรของเรานะคะ อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ อาจารย์ลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงการคลายเส้นนิดนึงค่ะอาจารย์ ส่วนใหญ่ใครที่มีปัญหาเรื่องของเส้นบ้างคะ
อ๋อ ส่วนมากจะคนมีอายุค่ะ
ค่ะเส้นยึดเส้นตึง
ส่วนมาก เส้นตึงแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แต่คนมีอายุนะคะ แต่แบบสำหรับคนทำงานมากก็เส้น เส้นตึงเหมือนกันค่ะ
ก็คือทำงานประเภทแบบว่านั่งอยู่กับที่นานๆ
นั่งอยู่กับที่นานๆใช่ค่ะ
ทำงานบนโต๊ะ ทำงานนานๆ ทำคอมพิวเตอร์นานๆ
ใช่
แบบนี้ทำให้เส้นยึดได้
เส้นตึงเส้นยืดค่ะจะต้อง
ค่ะ แล้วอาการของเส้นตึงเส้นยึดนี่ส่งผลยังไงกับร่างกาย
รู้สึกว่าปวดเมื่อย ร่างกายก็ปวดเมื่อย แต่มาถ้าเส้นตึงเส้นยึดมากๆ แต่เราก็จะเป็นการเครียดนอนไม่ค่อยหลับ มันปวดทั้งตัวอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ คือส่งผลหมดเลย จริงๆ ร่างกายเรา อย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะต้องรู้ไหมคะว่าในร่างกายเราจะมีเส้นเอ็นหรือว่าเส้นต่างๆในร่างกาย
อ่าก็คุ
ตรงไหนยังไงบ้าง
ก็ควรต้องรู้นิดหน่อยค่ะว่าตรงไหนตึงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่มีเวลามานวดก็ออกกำลังกายมั่งเนี่ย
ออกกำลังกายก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เป็นท่าแอโรบิกทั่วไป
ใช่ค่ะ
หรือว่าท่าโยคะช่วยได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากจะมีวิชาชีพที่เรียกว่าล้ำลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าร่างกายเรามีเส้นตรงส่วนไหนบ้าง ก็จะเป็นความรู้หนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถช่วยคลายเส้นได้ด้วย โดยใช้มือเราเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช้มือเราค่ะ
งั้นเบื้องต้นให้อาจารย์อธิบายนิดนึงว่าเส้นต่างๆนะคะ ที่เราควรจะรู้หลักๆเลยมีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเส้นขาเส้นแขนพวกนี้ค่ะเส้นแบบตามนี้นะคะเส้นนี้ขาเส้นขาจะตึง
ค่ะ ค่ะ เส้นจะอยู่กึ่งกลางนะคะ
อยู่
ค่ะ เดี๋ยว
ตามเส้นสันกระดูกหน้าแข้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือเส้นเอ็นต่างๆจะอยู่บริเวณหน้าแข้ง
มีสัน
ถ้าพูดถึงขานะคะ
ไม่ใช่หน้าแข้งนะคะจากจุด ติดกับสันหน้าแข้ง
สันหน้าแข้งนะคะ
ค่ะ แล้วก็เส้นข้าง
เส้นข้างหน้าแข้งค่ะ
ค่ะ ก็คือพวกนี้แล้วก็เส้นใต้น่อง
ค่ะ
มันจะมี4เส้นหลักใหญ่ๆหลักใหญ่ๆนะคะแต่เป็นเส้นเล็กเส้นน้อยก็มากมายค่ะ
สี่เส้นรอบหน้าแข้งเรา หลักใหญ่ๆเลยจะต้องรู้ อ๋อแต่ว่าถ้าเราจะเอาพื้นฐานเราเอาแค่สี่เส้นก่อน
อ๋อค่ะ
เวลาคลายเส้นเราก็จะคลายสี่เส้นนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือบริเวณขา
ค่ะ
นะคะแล้วบริเวณส่วนอื่นๆแขนนะคะนี่
ส่วนอื่นก็มีแข นก็มีเส้น
ค่ะ
สี่เส้นเหมือนกันรอบแขนรอบแขน
สี่เส้นเหมือนกันคือเราจะดูจากกระดูกแขนตรงไหนดีคะ
จะ กระดูกแขนก็คือกระดูกมันอยู่ รอบนี้ใช่ไหมคะกระดูกแขนอยู่มันก็ต้องชิดกระดูก
ค่ะ ชิดกับกระดูกแขนนะคะเราจะเส้นเอ็นเขาจะอยู่ข้างๆกระดูกนะคะมีสี่เส้นรอบๆเหมือนกัน
แขนค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือแบ่งให้เท่าๆกันก็คือกึ่งกลางสี่เส้นนะคะไล่ขึ้นไปเลยจนถึงหัวไหล่
กึ่งกลาง ค่ะทุกอย่างต้องไล่ให้มันลง
ค่ะ
มาเพราะว่าทุกอย่างมันต้องสุดที่ปลาย
อ๋อสุดที่ปลายก็คือไล่จากหัวไหล่ลงมาที่ปลายมือ
ค่ะ
นะคะนี่คือช่วงแขนแล้วอย่างหลังล่ะคะ
ค่ะ หลังก็มีเส้นหลังลาย
เส้นหลังเหมือนกันบริเวณ
ค่ะมี
กระดูกสันหลัง
ใช่ กระดูกสันหลัง
ค่ะ
ชิดกระดูกข้างกระดูก
ค่ะ
แบบชิดมันมีสองเส้น
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ค่อยๆเห็นกันไปพร้อมกับวิธีการนวดแล้วก็คลายเส้นด้วยทีนี้เวลาเราจะคลายเส้นให้กับเรียกว่าผู้รับบริการเงี้ยส่วนใหญ่เราจะนวดขาแขนหลังเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะ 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 ขาแขนหลังแต่มีศีรษะเล็กน้อย
อ๋อมีศีรษะด้วยเพราะว่าเส้นบางคนจะขึ้นไปเลย
แต่ทุกคนต้องนวดศีรษะจบด้วยศีรษะมากน้อยก็ต้องนวดด้วยศีรษะเพราะว่าไล่เส้นไปหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ อืม
นี่ถ้าไม่นวดศีรษะศีรษะก็จะ รู้สึกว่าเลือดมันจะไปอยู่บนศีรษะหมดแล้ว
อ๋อ
ก็จะมึนงงนิดหน่อย
อาจจะมีอาการมึนงงคลื่นเหียนอาเจียนแล้วแต่อาการของคนนะคะแต่ทำไมหลักการของการนวดคลายเส้นหรือว่านวดโดยทั่วไปต้องไล่จากเท้าขึ้นบนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เพราะ ส่งเลือดขึ้นไปหา
เพราะว่าโดยปกติแล้วเลือดเราจะไหลจากศีรษะลงข้างล่างอยู่แล้วตามแรงโน้มถ่วง
เราก็ ใช่
แล้วมันจะทำให้เกิดอาการคั่งของเลือดต่างๆนานา
ใช่ เราก็ไล่ไป
ไล่ขึ้นย้อนขึ้นไปนะคะให้เลือดไหลเวียนสะดวก
ไล่ แล้วก็นวด นวดศีรษะนิดหน่อย
จะจบท้ายด้วยนวดศีรษะ
ค่ะ
นะคะทีนี้เริ่มต้นสมมติว่าคุณตอนนี้นะคะเตรียมคนข้างๆคุณไว้แล้วใช่ไหมคะหรือว่าถ้าไม่มีอยู่คนเดียวนวดให้กับตัวเองก็ได้เหมือนกัน
นวดให้ตัวเองก็นวดได้ขาแขนก็
ค่ะ
แต่หลังส่วนหลังนวดไม่ได้
ขา ส่วนหลังไม่ได้ไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นขาแล้วก็เป็นแขนทีนี้เวลาวอร์มเราต้องมีการวอร์มก่อนไหมคะหรือว่านวดได้เลย
มีการคลายเส้นด้วยอุ้งมือเล็กน้อย
อุ้มมือเล็กน้อยงั้นเดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยนะคะคุณผู้ชมดูกันนิดนึงเราต้องเปิดผ้าแบบนี้ป่ะคะ
เราเปิดผ้าได้ค่ะ
ค่ะเปิดผ้าแบบนี้นะคะ
เปิดผ้าได้ค่ะเรานวดส่วนนี้แต่ทุกอย่างคลายเส้นเราก็ต้องวอร์มให้เขารู้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปลายเท้า
เริ่มต้นจากปลายเท้าค่ะ
ค่ะ ปลายเท้า
ก็คือนำปลายเท้ากดเข้าหากันแบบนี้
ค่ะ
นะคะ
คล้ายๆนวดไทยแต่เราไม่มีการดัดดึงแต่มันมีคล้ายกันเดี๋ยวนี้มันประยุกต์เยอะค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ดัน
ดันนะคะ
ลมหายใจ
3 กำหนดลมหายใจสำคัญตรงนี้นะคะ
ต้องดี ค่ะ เสร็จแล้วธรรมดา การนวดต้องซ้ายมาขวา
ซ้ายไปขวาค่ะ
แต่วันนี้ เราเริ่มขวา
เริ่มจาก ค่ะ
ได้ไหมคะ
เริ่มจากด้านขวาค่ะ
เริ่มจากด้านขวา
ค่ะ
แต่การนวดจริงๆต้องซ้ายไปขวา
ค่ะวนซ้ายไปขวานะคะ
กันนี้ เราก็จะนวดของเรานวดคล้ายๆราชสำนักนวดคลายเส้นเราก็จะกดเส้นนี้เราค่อยๆลงความโน้มถ่วงเรานั่งห่างกับเขาสักเล็กน้อยสัก
ค่ะ ค่ะ
คืบหนึ่ง
ค่ะ
เราก็โน้มถ่วง ค่อยๆโอนหน้าเชิดหลังตึงนี่คลายเส้นเบา
ค่ะ อ๋อกดแรงสักแค่ไหนดีคะอาจารย์
ๆแรงสักพอประมาณว่าลูกค้าไอ้พวกคลายเส้นไม่ต้องแรงเพราะว่าคลายเส้นนี่ก็คือแบบเขามาคลายเขาไม่ได้มานวดรักษาหรืออะไรใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มาคลายเส้นให้หายตึงฉันปวดเมื่อย แขนเราต้องตึงหน้าเราต้องเชิด
หน้าเราต้องเชิดด้วยนะแขนตึงหน้าเชิดนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะเขาเรียกไล่ไป
ไล่ไปกดใช้2แม่โป้งเนี่ยแหละค่ะ2 มือของเราเนี่ยกดลงไปตามเส้นเลยนะคะไล่จากหัวเข่าลงไปที่ปลายเท้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ ไล่จากปลายเท้าขึ้นมา
ค่ะ กดย้ำๆกันไป
ก็ เพราะว่าเส้นเดิมเพราะว่าการนวดมันต้องสัมผัส ตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วค่อยๆทำไมเรามันมี หน่วงเน้นนิ่งเพราะว่าถ้าไปถึงปุ๊บสมมตินะคะไปถึงลูกค้าตกใจได้เราต้องค่อยๆให้มีความรู้สึกว่าลูกค้ามีความรู้สึกแบบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่อยๆโดน
ค่ะ
นะคะ
หน่วงเน้นและนิ่ง3 นอนะคุณผู้ชมหน่วงเน้นนิ่งค่ะ
นิ่งค่ะ ค่ะ นี่คือคลายเส้นเราอย่าทำให้ลูกค้าเจ็บ
ค่ะ
เพราะลูกค้า ที่เขามาคลายเขาไม่ได้มารักษาคือฉันมาคลายเส้นตึงเล็กน้อยอะไรประเภทนี้
ค่ะคือทำให้สบายขึ้น
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้
จากหัวเข่าขึ้นไปบริเวณต้นขาเว้นเข่าไว้นะคะ
เว้นเข่า วัด2นิ้ว
ค่ะ
แล้วขึ้นไปเราก็ทำเหมือนกัน
จากหัวเข่าเลยมา2นิ้วนะคะ
แต่ตรงนี้ต้องทำแบบ เบานิดนึงเพราะเป็น
เพราะว่าบางคนบ้าจี้
ไม่ใช่เนื้ออ่อนด้วย
เนื้ออ่อนด้วย
เนื้ออ่อนด้วยเสร็จแล้วเราก็คลายไป
ค่ะกดลงไปตามเส้นเดิมเลยนะคุณผู้ชมใช้หัวแม่โป้ง2นิ้วเนี่ยแหละค่ะหน่วงเน้นและนิ่งนะคะไล่ขึ้นไป
แล้วเราก็กลับ มาช้า
กับอันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเส้นข้างขาแล้วนะคะ
ๆข้างขาค่ะ
ข้างขาโดยใช้หลักการเดิมใช้หัวแม่โป้งเป็นตัวกดนะคะ2 นิ้ว
ก็เราถ้าทำแขนต้องตึงน้ำหนักต้องไปอยู่ที่ปลาย
ค่ะ
โอเค
คือหลักการง่ายๆคุณผู้ชมทำไงก็ได้ให้แขนตึงน้ำหนักอยู่ที่ปลายนิ้วนะคะถ้าแขนงอ
แขนงอน้ำหนักมันจะไปลงตรงแขน
ตรงศอกเราตรงแขนเรานะคะ
ศอก ค่ะ เสร็จแล้วก็ไล่ไป
เราก็จะไม่ได้ ค่ะตัวผู้นวดเองก็จะเจ็บด้วยถ้าเราแขนงอ
ไล่ คลาย ไล่ไปเรื่อยๆนี่คือการคลายเส้น คลายเส้นเสร็จปลายเท้าแล้วก็นวดไป
ค่ะ เรากดอย่างเดียวหรือเราบิดได้ด้วยคะ
คือถ้าเส้นข้างเรางัดได้เล็กน้อย
งัดนะคะคุณผู้ชมใช้การงัดนิดหนึ่งงัดขึ้นนะคะ
งัดเส้น เส้นหนึ่งค่ะ ค่ะแล้วก็นวดปลายเท้าก็นวดไล่เส้น
ค่ะ ค่ะ
คือคลาย
มาดูเส้นปลายเท้านะคุณผู้ชมเราจะไล่จากระหว่างหัวแม่โป้งกับหัวแม่ชี้นะคะแล้วก็ไล่ลงมา
มาถึงอันนี้ต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลืองนะคะที่อาจารย์กำลังกดอยู่
แล้วก็มาไป5 นิ้วเราทำให้ครบ
ค่ะ
แต่เราทำช้าๆเราเรียนนวดไวเพราะวันนี้การกลายเป็นนวดคลายเส้นรีแลกซ์
ค่ะ ค่ะหน่วงเน้นและนิ่งนะคะเส้นที่อาจารย์กำลังนวดอยู่คือเราไล่มา5นิ้วเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะของเท้านะคะแล้วก็ไล่เส้นลงมาเรื่อยๆจากนั้นก็ไล่ลำดับไปค่ะระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางของเท้าค่ะแล้วก็นิ้วนางกับนิ้วกลางนะคะไล่ลงมาให้ครบนะคะ
ค่ะ ไล่ทุกซอกนิ้วค่ะเสร็จแล้วเราก็
ค่ะ
คลายอาจจะคลายเรากดเส้นไปแล้วคลาย
นี่อีกท่าหนึ่งนะคะคุณผู้ชมหลังจากเรานวดด้วยนิ้วแล้วนะคะเราก็จะใช้อุ้งมือเราเนี่ยค่อยๆกดลงไปอย่างเบาๆ
คลาย คลายเราจับปลายเท้าเพื่อว่าเส้นมันจะได้ขึ้นถ้าเราอยู่งี้เส้นไม่ขึ้นจับขึ้นปุ๊บ
อ๋อ เรากดปลายเท้านะคะให้พลิกไปนิดนึงเราจะได้เส้นนะคะตรงกลาง
ค่ะ กดปุ๊บเห็นไหม
หน้าแข้ง
นวดคลายเส้นต่อถ้านวดบำบัดต้องนวดสุภาพเรียบร้อยกับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วนวดเท้าเสร็จ นวดคลายมันก็ต้องมีคลายเล็กน้อยไม่ใช่ไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่เราผ่านไป 2เส้นถูกไหมคะอาจารย์อันนี้จะเป็นเส้นข้างด้านใน
ก็คือ เส้นข้างนี้นะคะ
ค่ะ
กดเล็กน้อยเพราะว่าเส้นนี้ตรงนี้มันอ่อนเราอาจจะใช้ท่านี้ใช้อุ้งมือ
ค่ะ ใช้อุ้งมือ ค่ะ
คือคลายนี่การนวดคลายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช้อุ้งมือกดลงไปนะคะเป็นกลางเส้นที่3นะคะบริเวณด้านข้างด้านใน
แล้วเสร็จแล้วเราก็อาจจะกดประตูลมคือตรงนี้นิดหน่อยให้เขา
ค่ะคุณผู้ชมบริเวณขาหนีบ
ขาหนีบ
ค่ะ
นิดหน่อยเพราะว่าเรา ให้เลือดเขาวิ่งได้ดีการคลาย
ค่ะ กดขาหนีบลงไป
ค่ะก่อนกดเราชิดขาหนีบ
ชิดขาหนีบนะคะใช้มือชิดขาหนีบ
เรานั่ง เสร็จเราก็
นั่งในท่ามาตรฐานของเรา
นั่งมาตรฐานคือนั่งเอาก้นไปทับส้น
ค่ะ ค่ะ
อภรากระโดดขึ้นปุ๊บหน้าเราต้องเชิด
หน้าเราเชิดแขนเราตึง
น้ำหนักเราก็จะไปลงที่แขนเราไม่ได้ลงอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะกดนิ่งๆไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ35 วิก็คือพอดี
35
5 วิ
อ๋อ 3-5 วินาที
35 วินาทีคือเหมือนนับ1 ถึง 35
1-35 ก็คือ 35 วินาทีคุณผู้ชมกดไว้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่ะเพื่ออะไรคะอาจารย์
และเพื่อว่า เปิดประตูลมให้ลูกค้ารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าขาลูกค้า เป็นเหน็บชาหรืออะไรเนี่ยมันเลือดลมมันจะวิ่งไม่ดีแล้วเราก็จะถามลูกค้าว่า
อ๋อ ค่ะ
เลือดลมวิ่งดีไหมคะก็ประมาณนั้นเราก็มาคลา
คลายก็กดต่อเนื่องกันไป
ยต่อเนื่องกันไป
ค่ะย้ำความเข้าใจคุณผู้ชมค่ะ
คือนี่พวกนี้ห้ามดัดห้ามดึง
ห้ามดัดห้ามดึงเพราะว่านี่จะเป็นการนวดคลายเส้นเพื่อการผ่อนคลาย
คลายเส้นค่ะ
ย้ำเมื่อสักครู่นิดนึงนะคะ
ทำท่านี้ไป
ตรงบริเวณขาหนีบคุณผู้ชม คือเราจะใช้อุ้งมือเราเนี่ยกดลงไป
ค่ะ
โดยกดลงไปเน้นๆในน้ำหนักที่พอดี แล้วก็ค้างไว้
พอดี
35 วินาทีโดยการนับในใจ
ค่ะ
นะคะ เพื่อเราเหมือนกับไปปิดกั้นทางเดินเลือดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราปล่อยขึ้นมาเลือดเราจะสูบฉีดได้แรงขึ้น
ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำหลายๆครั้งก็ได้แล้วแต่เวลา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขา ไม่ดีขึ้นก็ทำหลายๆครั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องถามลูกค้าว่ามาทำกี่ชั่วโมงอะไรต้องคลายเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ ทีนี้เราผ่านไป3เส้นมันขาดเส้นหนึ่งเส้นข้างหลัง
เส้น หลังคือเราทำตอนช่วงหลัง
อ๋อ ตอนเรานอนคว่ำตอนลูกค้านอนคว่ำนะคะ
ค่ะ นอนฟั่มค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ผ่านไป3เส้นนะคะเอาย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะอาจารย์ ก็คือจะมีเส้นกลางตรงนี้ใช้หัวแม่โป้งเรากดถูกไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
เส้นข้างนะคะ เราก็ใช้หัวแม่โป้งเหมือนกันโดยงัดขึ้นนิดหนึ่งไล่ไป
ค่ะแต่ เอากดเหมือนกัน ค่ะ
ส่วนเส้นด้านในคุณผู้ชม เราจะให้ลูกค้า บิดช่วยเรานิดนึงถูกไหมคะ
ใช่แต่ถ้าเรามีเวลาเราทำได้สอง ทั้งด้านหลังและด้านหน้า
อ๋อเช่น
ด้านหลังด้านนี้ก็เราก็ทำเราก็จะ
ค่ะ
เราจะไปนั่งตรงกลางลูกค้าเราก็นั่งอ้อมลูกค้าปุ๊บ
ค่ะ อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
เราก็กดเส้นคลาย
อ๋อ อันนี้ก็คือเราจะได้ขาด้านหลังละ
ค่ะ ค่ะขาด้านหลัง
ค่ะ แบบนี้
แบบนี้
นะคะ โดยใช้หัวแม่โป้งเหมือนกันคุณผู้ชม
ค่ะหัวไม่โป้งแล้วก็มือคลายนี่คือการนวดคลาย
มือคลาย
ผ่อนคลายทำลูกค้าจะสบายท่านี้ลูกค้าจะไม่เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มันจะเป็นน่องแล้วมันจะเจ็บแล้วก็คลายเบาๆเบาๆคือเราทำได้ทุกแบบทั้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แบบนี้ อืม
บางคนก็ไม่ชอบนอนฟั่มลูกค้าบางคนไม่ชอบนอนฟั่มเราก็ให้นอนแบบนี้
อืม ให้นอนแบบนี้เราจะได้ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ
ได้ ได้ค่ะแล้วก็กดเส้นเท้า
แบบนี้ เส้นเท้าคุณผู้ชมดูใกล้ๆนิดนึงนะคะเส้นเท้า
เส้นเท้ามันจะมี3เส้น
ค่ะ
1
1 2 3 แบ่งให้เท่าๆกัน
2 3 เราก็กด
กดเส้นกลางก่อนถูกไหมคะ
เส้นข้างก่อน
อ๋อ เส้นข้างก่อนไล่ไปนะคะ
ค่ะไล่ไป
ไล่ไป น้ำหนักแล้วแต่ลูกค้านะคะว่าชอบแบบไหนค่ะ
น้ำหนักแล้วแต่ลูกค้า
ลงไป 1 2 นะคะ ลักษณะของการนวดคุณผู้ชมนอกจากจะใช้แรงกดลงไปแล้ว คืองัดนิดนึง
นิดนึงเพื่อความรู้สึก
ค่ะ เหมือนกับงัดเส้นขึ้นมานิดนึงนะคะ
นิดนึง แล้วก็ไล่ไป
แล้วก็ไล่เส้นที่3นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือช่วงขาเราจะครบละทุกเส้น
ช่วงขาไล่ครบนะ
ก็คือ 4เส้นรอบขาแล้วก็เส้นบริเวณเท้าด้วยฝ่าเท้า
ค่ะ แต่ในร้านเราจะไม่นวดเข้ากลางลูกค้า
เมื่อไล่เส้นเสร็จจากขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่แขนกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แขนเราเริ่มยังไงคะอาจารย์
เราเริ่มจากต้นแขนก่อนกดสัก10 วิ
หัวไหล่นะคะ เราใช้อุ้งมือกดไปที่หัวไหล่
หัวไหล่มันจะมีรอยบุ๋มนะคะ
ค่ะ
เรากดสัก10วิ
อ๋อ คือรอยบุ๋มจากไหปลาร้ากับไหล่ถูกไหมคะ
ค่ะ
ไหปลาร้ากับไหล่ระหว่างค่ะ
10วิเราก็กดดูเพา
ค่ะ
ว่าเต้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็กดมาเรื่อยๆนี่เพื่อคลายก่อนเพื่อวอร์มเพื่อจะ
ค่ะ ค่ะ
กดเส้น
ค่ะ อันนี้เป็นการวอร์มนะคุณผู้ชม
อาจจะสองมือก็ได้ถ้าไม่มีแรง
ค่ะ
ค่ะ
ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ มือแรกนี่ก็คือมือขวาก็ใช้กดลงไปบริเวณหัวไหล่นะคะ
ได้ค่ะ
10 วินาที
แต่เว้นศอกนะคะ
เว้นศอกไว้นะคะ
ก็ไล่
ส่วนอีกมือนึงจับชีพจรของลูกค้าเราไว้นะคะ ดูว่า ชีพจรเต้นดีไหมนะคะจากนั้นก็ใช้อุ้งมือ2อุ้งมือเนี่ยไล่เส้นลงมา
แต่ก่อนนวดต้องสัมภาษณ์แขกว่าแขนคุณมี
ค่ะ
เป็นผ่าตัดตรงไหนไหมอะไรไหมค่ะ
เผื่อบางคนแขนหักมาเราจะได้รู้ใช่ไหมคะว่าเรากดได้แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ องศาต้องได้ได้ที่เสร็จแล้วเราก็กดเส้นข้าง
ค่ะ ค่ะ เส้นข้างไปสักครู่นี้เส้นกลางไปละ
ค่ะ
นะคะต่อไปเป็นเส้นข้าง
แล้วก็กดค่อยๆ
เหมือนเดิมนะคะใช้หัวแม่โป้งนะคะไล่เส้นขึ้นมา
นะคะ กด ค่อยๆ
ค่อยๆนะคะส่วนท่านวดก็เหมือนกัน
แต่ถ้าเราให้เป็นจังหวะเราก็นับในใจ
ค่ะ
1 ถึง 5หรืออะไรเราเพราะว่ามันได้สม่ำเสมอ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ช่วงนี้แขนอ่อนเราจะไปกดแรงช่วงนี้เรากดหนักได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันเป็น
แต่ช่วงต้นแขนอ่อนๆหน่อย
นวดคลายเส้นธรรมดาเราไม่ต้องหนัก
ค่ะ
ค่ะเราต้องเน้นว่าวันนี้จะนวดคลายเส้นธรรมดาไม่ต้องหนักค่ะ
ค่ะ
ไล่
กดแล้วงัด
ทุกอย่างไล่ไปสุดแล้วก็ต้องไล่กลับ
ค่ะ สุดบริเวณใต้วงแขนนะคะแล้วก็ไล่กลับ
ไล่กลับ ให้ทุกอย่างต้องสุดปลายที่ปลายมือค่ะ
ค่ะ นับ1 ถึง 5ในใจคุณผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนปึ๊บอย่างนี้นะคะ1 ถึง
ค่ะ ค่ะ
5เปลี่ยนค่ะ
ค่ะ
แบบนี้แล้วก็ไล่ไปขึ้นและลงค่ะ
ค่ะ
จนถึงปลายแขนเป็นอันเสร็จ 1อัน
ปลายแขน แล้วก็มาเส้นสอง
เส้น2ค่ะเส้นกลางแขน
เส้นสองเราก็ใช้นิ้วโป้ง
เพราะเมื่อสักครู่เป็นการวอร์มอันนี้จะเป็นการคลายละ
ค่ะ การคลาย
ใช้หัวแม่โป้งนะคะกดลงไป
คลาย
นะคะไล่ขึ้นมา
ต้องดูทำงานต้องดูหน้าลูกค้าด้วยมีปฏิกิริยาเจ็บไหม
ค่ะ
รู้สึกยังไงแต่ถ้าลูกค้าหลับก็ห้ามชวนลูกค้าคุย
ค่ะ ค่ะบางคนลูกค้าอาจจะไม่ค่อยช่างพูดเกรงใจนะคะเทอราปิสนะเรา
ใช่ แต่เทอราปิสต้องพูด
ใช่แล้วเราดูที่หัวคิ้วก็ได้ถ้าขมวดคิ้วแปลว่าเจ็บละ
ค่ะ ต้อง ค่ะ ตรงนี้เนื้ออ่อนเราสามารถทำอย่างนี้อาจจะเจ็บเราก็ใช้อุ้งมือตามเดิมได้
ค่ะ
ค่ะ เราใช้ได้สองแบบ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม
ไปที่หัวไหล่นะคะ กลับมาอันนี้เส้นที่2นะคะ
ค่ะกลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
น้อง
ต่อที่เส้นที่3ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะยังเส้นที่สองอยู่ค่ะ
ให้สุดก่อน
เสร็จแล้ว นะคะ
เมื่อสุดแล้วนะคะให้สุดปลายมือ
นวดแล้ว สุดปลายมือนวดแล้วก็อาจจะมีการคลายเส้นนิดหน่อยเพราะว่า
อ๋อ กดในท่าเริ่มเหมือนเดิมค่ะ
คลายกลับมาเพราะว่าเรากดเส้นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็คลายเริ่มต้นมาเหมือนเดิม
ลักษณะการคลายคือใช้อุ้งมือการกดคือใช้หัวแม่โป้งนะคะ
ค่ะการคลายใช้อุ้งมือ เสร็จแล้วได้ นะสองเส้น
ค่ะ
แล้วก็วางแขนลูกค้า
จับแขนลูกค้าให้คว่ำลง
นวดเส้นนี้
ค่ะเส้นที่ 3
แล้วเราอาจจะนวดอย่างนี้มา ลงมาเลยก็ได้ถ้าเราไม่ถนัดนะคะ
ค่ะ
ก็ลงมา
ใช้หัวแม่โป้งกดไล่ลงไปนะคะจากหัวไหล่
ค่ะ แต่ข้อศอกต้องเว้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มามันจะมีบุ๋มของมันน้องแค่จับดูได้มันจะมีบุ๋ม
ค่ะ มันจะมีรอยบุ๋มนะคะ
มันจะมีล็อกของมันเรียบร้อย
ค่ะเป็นรอยกระดูกของคนเรานะซึ่งน่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไล่มา
ค่ะไล่มา จนถึงข้อมือนะคะแล้วก็ไล่ไปจนถึงปลายนิ้วนะคะ
ปลายนิ้วค่ะ
กดลงมาค่ะ
คือการนวดคลายอย่างนี้ลูกค้าจะนอนหลับสบาย
ค่ะ
สังเกตได้พี่จะไม่มีการดัดและดึงค่ะ
อันนี้เป็นการนวดผ่อนคลายนะคลายเส้น
แล้วก็อาจจะ
อันนี้ก็เป็นการคลายนะคะ
คลาย
มือหนึ่งจับไว้ที่ปลายนิ้วนะคะปลายแขนอีกมือหนึ่งก็ใช้อุ้งมือกดลงไปเบาๆนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วเสร็จ
เส้นที่4ค่ะ
เส้นที่สี่คือเมื่อกี้มาเส้นนี้
ค่ะ
เส้นนี้นี่เส้นสี่ก็หลังแขนหลังแขนคือตรงนี้ค่ะ
ค่ะ หลังแขนเหมือนกันนะคะคือบริเวณด้านข้างว่างั้นเถอะ
นะคะหลัง
ไล่จากข้อศอกนะคะ จากหัวไหล่ลงไปนะคะ
หลัง ค่ะ
เส้นจะอยู่บริเวณแถวไล่ตามข้อศอกชิดนี้นะคะข้างแขนหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือข้างมือนั่นเองไล่ไป
ชิดนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วนะคะ
ค่ะหลักการเหมือนกันนะคะเวลากดก็คือใช้นิ้วโป้งกดลงไปเมื่อกดไล่เสร็จแล้วก็คลาย
หลักการเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ คลาย
ค่ะ
นะคะ
แบบนี้
อาจจะคลายโยกนิดหน่อย
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะนวดปลายมือก็ต้องนวดปลายมือ
ค่ะแล้วก็มาที่ปลายนิ้วเหมือนเท้า
แล้ว นวดคลายนวดพวกนี้เราต้องสุภาพ
ค่ะ
นั่งสุภาพทำสุภาพเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็มีการนวดคลายก็
ค่ะโดยนี่นะคะดูมืออาจารย์นะคะอาจารย์เขาจะมีล็อกมือลูกค้าไว้ด้วยแล้วก็ใช้หัวแม่โป้งเนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่อยๆคล้ายๆกับการคลี่มือนะ
คลายคลี่เส้น
คลี่มือคลี่เส้นลงไปนะคะ
มีการคลาย
ใช้นิ้วก้อยล็อกมือไว้นะคะจากนิ้ว
คลาย
แบบนี้แล้วก็ทำตามอาจารย์เลยนะคะนี่ก็คือการคลายเส้น
ค่ะ แล้วก็นวดนิ้วสักนิดหน่อยคลายนิดหน่อย
แล้วก็นิ้วด้วยนะคะ ก็คือคลึงๆจากนั้นก็
แล้วก็อาจจะสวมแหวนถอดแหวนเนี่ยนิดหน่อยค่ะ
สวมแหวนถอดแหวนนี่เป็นชื่อท่านิดนึง นะคะนวดคลึงบริเวณข้อนิ้วค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ชะงักนิดหน่อยเพื่อจะให้เลือดมาเลี้ยงปลายนิ้ว
ค่ะ แบบนี้เลย
แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะแต่ไม่จำเป็นต้องหักบล็อก
ไม่จำเป็นอันนั้นคือถ้าป๊อกนี่คือมันเหมือนลมเรา
ค่ะ
ปะทะกันและนี่คือของพี่การนวดคลายไม่มีการดัดการดึงอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือนวดฝ่ามือ
ค่ะ
บางทีฝ่ามืออาจจะทำแล้วชามากเรามีการนวดให้พ่อให้แม่ได้ค่ะ
ค่ะ
นวดปลายมือแล้วก็เลี้ยงเลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วนิดหน่อย
ปลายนิ้ว ค่ะ เล็บเราก็จะสุขภาพดีอย่างนี้
สังเกตเราก็นับหนึ่งในใจ
ค่ะ
1 2 3 4 5แล้วเราค่อยปล่อย
ค่ะ
แล้วก็ ทำไปเรื่อยๆ
คืออยู่ที่จังหวะเราด้วยนะคะว่าเราลูดขึ้นแล้วเราต้องมีจังหวะหยุด
จังหวะเราด้วย แต่ ถ้าทำแบบ ลูกค้าจะไม่สบายแล้วเราก็เหมือนยังรีบๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะ ทุกอย่างทำให้ช้าๆตามลมหายใจ
ตามลมหายใจ การนวดคลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็ วางลูกค้า
นี่คือเสร็จ
ให้สุภาพ
สำหรับแขนถูกไหมคะ
สำหรับแขน
ต่อไปที่แผ่นหลังกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ก็ต้องไปก็ที่แผ่นหลัง
นะคะลูกค้าก็จะต้อง
ก็ต้องลุกนั่ง
เหมือนเดิมนะคะเวลาการพลิกผ้านะคะ
ค่ะ พลิกผ้านอนคว่ำเลยค่ะ
เราจะกางผ้าแบบนี้คุณผู้ชมเพื่อจะบังตัวเราเองกับลูกค้าแต่ว่าลักษณะการนวดอาจจะไม่ได้ว่าอนาจารหรืออะไรนะคะก็ไม่จำเป็นต้องบังไปถึงหน้าเรา
ค่ะ นี่ นะคะ บางทีลูกค้าอาจจะหนาวบางทีลูกค้าแบบเราต้องดูแลลูกค้าด้วยเราเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ มาที่หลังยังไงบ้างคะอาจารย์
มาที่หลังค่ะ มาที่หลังแล้วก็ ค่ะ โทษนะคะมันมีเส้น
ค่ะ
ชิดกระดูก อันนี้เส้น
เส้นชิดกระดูกสันหลังนะคะเอาเส้นชิดกระดูกสันหลังไว้สองฝั่ง
ชิดกระดูก แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
มีเส้นหนึ่ง นะ
ค่ะเส้นหนึ่งนับเป็นเส้นหนึ่งนะคะ
ค่ะแล้วก็นี่เส้นสอง
เส้นสองถัดออกมาประมาณ1 นิ้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเราต้องนวดต้องลักยิ้มไป
ค่ะลักยิ้มของสะโพกเราด้วยค่ะ
ค่ะ เราก็นวดไป
ค่ะ
คือเราคลายแล้วก็กดคลายไป
กดไปตั้งแต่ลักยิ้มสะโพกนะคะขึ้นไป
แล้วก็ ค่อยๆโยก
ค่ะ
อ่าฮะ
ไล่ขึ้นนะคะตามแนวกระดูกสันหลังค่ะ
ไล่ขึ้นอ่าฮะ อ่าฮะไล่แล้วก็โยกตัว
ค่ะ
การนั่งต้องนั่งแบบสุภาพค่ะ
ค่ะ คือท่าของ therapist นี่สำคัญมากคือนั่งชันเข่าไว้แขนตึงนะคะน้ำหนักจะได้ลงไปที่ปลายนิ้วเราทั้งหมด
อืม ค่ะ
ไล่ขึ้นเลยนะคะด้วยจังหวะนับ 1-5 ในใจ
ค่ะ ก็สุด
ค่ะ
แล้วก็ไล่ลง
ไล่ลงค่ะขึ้นแล้วก็ลงนะคะ
ไล่ลงแล้วค่ะ
ไล่ขึ้นและไล่ลงนะคะตามจังหวะ5 1ถึง 5แล้วก็เปลี่ยน1ถึง 5แล้วก็เปลี่ยน
จังหวะห้า ค่ะ ค่ะแล้วก็ไล่แล้วที่มาเส้นนี้แหละเส้น
ต่อไปจะเป็นเส้นถัดออกมาประมาณ1นิ้วนะคะ
ค่ะ
กดลงไปซ้ำค่ะด้วยท่าเดิม
ค่ะ
นับ1ถึง5แล้วก็เปลี่ยน1ถึง5แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะ
ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะจังหวะเน้น
2-3 รอบและมันอยู่ที่เวลา
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะชอบนวดนานๆเราก็ทำซ้ำไป
ค่ะ
แต่ทำเบาๆลูกค้าจะมีความรู้สึกสบาย
ค่ะ กดลงไปนะคะให้เป็นจังหวะเดียวกันนะคะแล้วก็เน้นว่าเราจะกำหนดตามลมหายใจเราเหมือนการฝึกสมาธิด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็กำหนดเวลาของเราไป
ค่ะ ไล่ขึ้นและไล่ลงนะคะ
เราอยู่ฝั่งนี้
ค่ะ
เราก็ต้อง เอาอุ้งมือ
ค่ะ
ฝั่งนี้ไม่ได้ค่อมกระดูกไม่ได้เราก็ต้องเอาอุ้งมือ
อ๋อ ค่ะอุ้งมือกดลงไปอย่าให้ค่อมกระดูกนะคะ
คลาย คลาย อย่าให้ค่อมกระดูกคลายก็กด
ค่ะ
คลายแล้วก็จะนั่งจังหวะนี้
ค่ะ
ก็ คลายไป
คลายกดลงไป2มือน้ำหนักเท่าๆกันนะคะนับ1ถึง5แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะเป็นการคลายเส้น
คลาย คลาย
กดลงไปช้าๆค่ะแบบนี้ คลายให้ถึงบริเวณบ่านะคะ
เป็น เขาเรียกว่าสะบักหลังค่ะ
สะบักหลัง ค่ะ กดลงไปเบาๆนะคะ
กดลงไปเบาๆ
ค่ะ
กดไปไล่ไป
แล้วก็ไล่ลง
ไล่ลง ไล่ขึ้นไล่ลง
ขั้น ค่ะ
แต่ผลสุดท้ายเราต้องนวดหัวนะคะเล็กน้อย
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ทำฝั่งนี้
ค่ะจริงๆอีกฝั่งหนึ่งอาจารย์จะต้องย้ายข้างแต่เนื่องจากการถ่ายทำ
ค่ะ
นะคะเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูฝั่งเดียวแต่ว่าอีกฝั่งนึงทำเหมือนกัน
ค่ะ แต่เราอาจจะเอาแขนมานวดอีกเล็กน้อยได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่จังหวะเราก็นวดแขนลูกค้า ไล่เส้นตรงนี้กลับอีกได้
อ๋อ ค่ะ ไล่เส้นเหมือนเดิมได้นะคะคือเราไม่จำเป็นว่านวดแขนเสร็จ
ไม่ต้องจำเป็น
นวดแขนเสร็จเราจะไม่นวดแขนแล้วไม่ใช่นะคะเราดูความสบายของลูกค้าเป็นหลัก
ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ เราทำได้สองอย่างค่ะ
ค่ะหลักการง่ายๆคุณผู้ชมเดี๋ยวขอสรุปสั้นๆตรงนี้นิดนึงว่าการดูเส้นนะคะเส้นของร่างกายเราไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนใดจะมีทั้งหมด4เส้นหลักๆนะคะอย่างเช่นที่บริเวณขาเรานับจากหน้าแข้งเราเส้นข้างหน้าแข้งเราใช่ไหมอาจารย์จะนับเป็น1เส้นจากนั้นไล่ไป2 ข้าง
ค่ะ นี่เส้นหลักคือเส้นหลักใหญ่
เส้นหลักใหญ่ๆนะคะไล่ไป2ข้างจะเป็นเส้นที่2หลังหน้าแข้งเราจะเป็นเส้นที่3 แล้วก็ไล่มาเป็นเส้นที่4คือทุกอย่างจะ
ๆ ใช่ค่ะ
เรียกว่าเสมอกันเท่ากันอย่างนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือเส้นตัดกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนแขนหลักการเหมือนกันค่ะก็ไล่จากกระดูกแขนเรานะคะข้างกระดูกแขนเราเป็นเส้นที่1
ค่ะ ข้างกระดูกเส้นกลาง
เส้นกลางเส้นข้าง
เส้นข้าง
ทุกอย่างจะเป็นกากบาทแบบนี้เส้นตัดกันแบบนี้ส่วนเส้นหลัง
ค่ะ แต่พวกศอกห้าม
อ๋อศอกกับเข่านี่คือเว้นวรรคไว้เส้นหลังนะคะก็จะมีทั้งหมด2เส้นใหญ่ๆก็คือเส้น 1เส้นจะมีเส้นคู่ก็คือคู่ระหว่างกระดูกสันหลัง
สองเส้นใหญ่ๆใช่ค่ะ
แล้วก็ถัดออกไปประมาณ1 ถึง 1 ครึ่ง
ครึ่ง
นิ้วนะคะแล้วก็นับเป็นอีกเส้นคู่เส้นที่ 2
เส้นคู่ค่ะแต่ตรงนี้จะเป็นลักยิ้มค่ะ
ลักยิ้มตรงสะโพกนะคะเป็นจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดจะบริเวณสะบักหลัง
ค่ะ สะบักหลังต้นคอ
ค่ะ นะคะนี่คือหลักการง่ายๆถ้าคุณผู้ชมจำได้ส่วนท่านวดห้ามผิดเพี้ยนเลยนะคะเพราะว่าท่านวดสำคัญมากก็คือนั่งชันเข่า
ค่ะ เนี่ยเพราะว่าน้ำหนักมันจะได้ลงได้บางคนบอกว่านวดไม่เป็น
น้ำหนักจะได้ลงพอดี ค่ะ
นวดไม่ได้น้ำหนักฉันไม่มีตัวฉันเล็กเราเอาน้ำหนักตัวเรา
ค่ะ ค่ะ เป็นที่ตั้งในการถ่วงลงไปชันเข่าแบบนี้นะคะยืดแขนให้ตรงแล้วใช้หัวแม่โป้งเราเป็นการกดลงไปนับ
ถ่วงลงไปเป็น ใช่ค่ะ
1-5 ในใจ
ใช่ค่ะ
จากนั้นการคลายก็จะเป็นการใช้อุ้งมือ
การคลายใช้อุ้งมือค่ะ
ค่ะกดลงไปนะที่จุดที่เรากดนั่นแหละใช้หัวแม่โป้งจุดเดียวกันเลยกดลงไปเป็นการคลาย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
กดและคลายขึ้นไปนะคะง่ายมากคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมจับหลักได้นะหลักการง่ายมาก
ค่ะถ้าจับหลักได้ได้
ค่ะแล้วก็นวดแบบนี้แหละค่ะเป็นการนวดผ่อนคลายเพื่อการคลายเส้นแต่จริงๆยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้อาจารย์บอกว่าต้องนวด
เพื่อการคลาย
สรุปสุดท้ายเลยไปที่ศีรษะ
ค่ะ
ที่หัวนะคะซึ่ง
คือการนวดคือพวกนี้เขาเรียกว่านวดทั้งตัวไม่เฉพาะจุดเฉพาะจุดอีกต่างหาก
อ๋อก็คือมีหลายแบบหลายวิชา
หลายแบบหลายวิชา
ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามเราตลอดนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จบเพียงแค่นี้คุณผู้ชมเรายังมีวิธีการนวดคอบ่าไหล่
ใช่
นะคะ วิธีการนวดกดจุดอีก แล้วก็วิธีการนวดเพื่อการบำบัดด้วยคุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมจะติดตามเราแบบนี้ตลอดทุกเทปทุกตอนนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมจะได้เป็นมืออาชีพสำหรับการทำร้านสปานั่นเอง วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ลังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และเช่นเคยนะคะ ติดต่อสอบถามหรือว่าติชมรายการได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสถานที่ค่ะ ร้าน Famulus Health and Massage เกาะสมุยนั่นเองค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการสปาไทยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ